รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวันพระบิดาแห่งฝนหลวง สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีนะ <laughs> จะบอกให้
กรมที่อยู่ในใจของคนไทยทั้งชาติ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชา
เราอยู่คู่กับประชาชน
ติ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ทุกปีของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดงานที่สนามบินหัวหินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ปีนี้เป็นปีที่ หกสิบแปด ที่พ่อหลวงภูมิพล ได้พระราชทานฝนหลวงให้กับพระนิกรชาวไทยทุกคนนะครับ
ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงคิดค้นศึกษาและวิจัยตำราการทำฝนหลวงเพื่อหาน้ำจากฟ้ามาช่วยราษฎรของพระองค์
กรมฝนหลวงจัดพิธีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของรัชกาลที่ เก้า ผมอธิบดีกรมฝนหลวงมีความรู้สึกซาบซึ้งแทนคนไทยทุกคนนะครับ
ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่คนไทยลืมไม่ลงรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตระหนักยิ่งถึงสิ่งนี้
ผมมั่นใจว่าภัยพิบัติจากความแห้งแล้งและภัยอื่นๆฝนหลวงสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้
นี่อะไร อุปกรณ์ตรวจสภาพอากาศ
อุปกรณ์ตรวจสภาพอากาศนี่
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าจากฝนหลวงร่วงลงมาเป็นฝนเราเราทวยราชขอรับ
ขาดอื่นหมื่นแสนขาดได้แต่
ขาดกรมฝนหลวงไม่ได้
ไม่ได้
รักชาติรักแผ่นดินเทเราอยู่เรากินกันนะโชมสี แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกถิ่นทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้ทำเถิดสิ่งดีๆโอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอให้ทุกคนจำไว้ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงที่ทรงสร้างเพื่อปวงประชาอาณาราษฎร์ทุกคนนะ <laughs> จะบอกให้
จากฝนหลวงไปดูเรื่องแก้ปัญหาพระสงฆ์อาพาธกันบ้างค่ะ
ตอนโครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงของจังหวัดสุพรรณบุรีได้ประโยชน์ต่อพระสงฆ์อาพาธอย่างมากสนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสนะ <laughs> จะบอกให้
นี่คือโครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง
ดีจังเลย
<laughs>
เก่
งางระฆังวังเวงมา สาธุชน
และขณะนี้กำลังเป็นไปในทุกที่
ทั่วประเทศไทย
ภายหลังการอบรมพระคีลานุปถากหรือพระหมอประมาณ ยี่สิบ รูปจากวัดสวนหงส์แล้ว พระหมอเหล่านี้ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยหรืออาพาธอยู่ในวัดของตนเอง
วัดสวนหงส์เป็นที่ฝึกอบรมพระคีลานุปถากสำเร็จไป ยี่สิบ รูปไปปฏิบัติหน้าที่เขตอำเภอบางปะมา
มีบางรูปบางองค์ออกไปเยี่ยมเยียนพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยรักษาตัวอยู่นอกวัดด้วย โดยเฉพาะที่วัดวังน้ำเย็นและวัดกลางของอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เราได้ใช้ทักษะตรงนี้ช่วยเหลือพระป่วยอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถช่วยเหลือเขาในทันท่วงที
ไม่มีใครจะเข้าใจเพศบรรพชิตได้ดีเท่ากับเพศบรรพชิตด้วยกันเอง
เอาความรู้ที่ได้จากการอบรมดูแลพระเจ็บป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา
พระ หนึ่งในสถาบันหลักของชาติ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่านี่คือโครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงสนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสขอรับ
ขอให้สุพรรณบุรีและทุกวัดของประเทศไทยจง
ว่าสุพรรณสุพรรณสุพรรณบุรีบ้านเมืองของเขาแสนดีสุพรรณบุรีบรรหารแจ่มใส ภาษามีมนต์ผู้คนและเขาก็จริงใจ บรรหารบุรีนี้ไงสุดจะแจ่มใสที่เมืองสุพรรณ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณรายงานเรื่องดีๆของวงการพระสงฆ์ไทยมาจากอำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ภาษามีมนต์ผู้คนและเขาก็จริงใจ บรรหารบุรีนี้ไงสุดจะแจ่มใส